สวัสดีครับผมเมธีนะครับจากเพจ friend fun run นะครับ ไม่ได้พูดเฉพาะเรื่องวิ่งนะ <laughs> friend fun run เกี่ยวกับการ run ชีวิตให้สนุกครับเป้าหมายตรงนั้นวันนี้ดีกว่า วันนี้ผมจะมาพูด เรียกว่าเล่าดีกว่าเล่าให้ฟังสำหรับบางท่านที่แบบ มือใหม่นะถ้ามือเก่าเก่าแล้วเนี่ยรู้หมดแล้วแหละแต่ว่าถ้ามือใหม่เอาเป็นว่ามือใหม่นะครับมือใหม่สำหรับรองเท้า SIDI นะครับการใส่ ไอ้พวกปุ่มลูกบิดต่างๆพวกเนี้ย คือบางท่านอาจจะเป็นลูกบิดทั้งหมดแล้วแต่ผมใช้รุ่นนี้อยู่ก็คือ รุ่นที่เสียบ เรียกเป็นภาษาอังกฤษไม่ถูกเพราะว่าส่วนใหญ่ผมไม่ได้ใช้ <laughs> ก็เลยไม่ได้เรียกนะครับว่ามันมีอะไรเป็นเทคนิคของมันบ้างมันใช้ยังไง อย่างสมมติว่า ปกติเราจะใส่ใช่ไหม เราก็จะต้องขยับทั้งหมดครับไอตัวเนี้ย มันเปิดยังไงบางทีเราอุ๊ยมันหมุนก็หมุนไม่ได้ใช่ไหมมันไม่เหมือนรุ่นที่เขาหมุนแก๊ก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 อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันเนี้ย มันเปิดแบบนี้นะ ผมไม่รู้ว่าไอ้รุ่นที่หมุนมันคืออะไร BOA หรือ B อะไรสักอย่าง BOA ที่มันหมุนได้นะอันนี้ก็เป็นอีกแบบนึง นะครับมันต้องงัดตัวนี้ขึ้นมา อย่างเงี้ยงัดเลยนะไม่ต้องกลัวมันหักเพราะมันไม่หักหรอกมันไว้สำหรับงัดได้แล้ว เราก็ใส่เท้าเข้าไปฟุบเราจะเอากระชับแน่นแค่ไหนสมมติว่าเท้าอยู่ตรงนี้นะ แน่นแค่ไหนก็ หมุน เขาเรียกไงหมุนตามเข็มนาฬิกามันก็จะกระชับขึ้น นี่เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ นี่มันก็จะกระชับขึ้นนะ มันจะดึงเข้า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 กระชับขึ้นนะครับถ้าจะคลายทำไง ก็บีบมันจะมีไอ้ตัวบีบ2ตัวเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ บีบมันเข้า นะครับแล้วก็เราสามารถโก่งเท้าก็ได้โก่งเท้าขึ้นโก่งเท้าเนี้ยฟุบไอ้ตัวเนี้ยก็ขยายออกไปนะ ง่ายๆนะ มันก็ขยายออกฟุบ แค่นี้ง่ายๆ แล้ว วิธีใส่ข้างบนนี้ใส่ไง <coughs> ใส่อะไม่ยากเสียบไปได้เลย อย่างเงี้ยโอ้โหเสียงใส่กิ๊กเสียบไปได้เลย แล้วเราจะปรับมันให้มันกระชับขึ้นได้ไหม ปรับตรงนี้ได้นี่ตรงนี้ได้ งัดขึ้นทีละนิดนี่เห็นไหม นี่งัดขึ้นได้ ไอ้ตัวนี้นะตัวเนี้ย งัดขึ้นได้มันก็จะปรับกระชับขึ้นนอกจากที่เราจะเสียบไปแล้วอย่างนี้แล้วมันก็เร่งให้กระชับขึ้นได้อีกนะ จะถอดล่ะจะถอดทำไงสมมติว่าเท้าเราอยู่ข้างในอย่างนี้ใช่ไหมเราจะถอดแล้วก็ตรงเนี้ย ปุ่มตรงนี้นะ ยกมัน <laughs> ง่ายๆยกมันเลยนะ แล้วก็ดึงขึ้นแค่นี้ปุ่มเนี้ยนะ เนี่ยปุ่มเนี้ย คือมันอาจจะแข็งมันอาจจะแน่นสักหน่อยคือ ถ้าของใหม่ๆอ่ะมันก็ยังแข็งอยู่มันอาจจะคือถ้ามือใหม่ไปจับปุ๊บเฮ้ยมันงัดได้ไหมเดี๋ยวกลัวจะหักหรือเปล่าอะไรครับแต่มันแข็งแรงมากเลยนะ มันแข็งแรงมากเลยผมว่าไม่บรรยะบรรยังผมใช้แบบตะบี้ตะบันเลย <laughs> แต่ก็ มันก็ทนดีนะ <laughs> โอเคคลิปนี้เท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรที่เป็นเทคนิคพิสดารมากแต่ว่าสำหรับมือใหม่ลองเปิดดูจะใช้ยังไงรองเท้า SIDI จะสวมจะใส่ยังไงก็ ลองดูฝึกการใช้งานกันนะครับขอให้มีความสุขกับการรันชีวิตให้สวยงามขอบคุณมาก thank you bye bye.